เธอ เอฟ ซี แนะนำให้ไปกินข้าว อาหารตามสั่งที่มีเมนูหมูกรอบด้วย ไปไหมร้านอยู่ตรงไฟฟ้าย่อยระยอง ไปเปล่า
ไปดิ
โหคิดนานจริง บ่ายโมงสี่สิบนาที เดินทางออกจากบ้านที่หนองตะพานจังหวัดระยอง เพื่อไปกินข้าวอาหารตามสั่งที่เขาบอกว่าหมูกรอบเด็ดมาก Let's go สองโมงเจ็ดนาที ติดไฟแดงอยู่สี่แยกเกาะคอย สองโมงสิบสามนาทีถึงแล้วร้านอาหารสัตว์แวะซื้ออาหารปลาสักครู่หนึ่งครับ ได้แล้วอาหารปลาไปกันต่อ บ่ายสองโมงยี่สิบนาทีถึงแล้วร้านโชคดีตีน้อยอยู่ซอยโรงไฟฟ้าย่อย ไปดูกัน มาถึงแล้วนะครับร้านโชคดีตีน้อยนะครับอยู่ตรงข้ามโรงไฟฟ้าย่อย มาจากถนนจันทอุดมเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมนี่นะครับ ที่นี่เขาบอกว่าโดดเด่นเรื่องหมูกรอบเราก็เลยสั่งกะเพราหมูกรอบนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าสั่งเอาข้าวน้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเอาข้าวเยอะไม่รู้ว่าจะกินกันหมดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมไปต่อ นี่นะครับ ผลงานนะครับ อร่อยไม่อร่อยดูจากผลงานนะครับผม ใครสนใจตามมาได้เลยนะครับ โชคดีตี๋น้อย อยู่ตรงข้ามสถานีไฟฟ้าระยอง ไฟฟ้าย่อยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนเจเขาได้นะครับ หรือว่า อ่ามาไม่ถูกจะสั่งออนไลน์ได้ทุกค่ายเลยนะครับ แต่เจเขาบอกว่าค่าค่ายสีเขียวๆนะครับ ยังไงใครอยากชิมนะครับ กดสั่งดูนะครับผม เดี๋ยว ทีแรกผมจะไปกินขนมจีนต่อ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาขนมหวานกินนะครับ ไปต่อ สองโมงสี่สิบห้านาที กินอิ่มแล้ว ไปต่อ ระหว่างทางเจอโดนัท ซื้อโดนัทก่อนแล้วกันนะครับ
เออถุงละยี่สิบบาท
เอาหนึ่งถุงครับ บ่ายสองโมงห้าสิบสามถึงแล้วสี่แยกบ้านดอน เจอป้ายงานไหลไฟกะลาณวัดบ้านดอนนะครับ มีงานวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านมาเห็นป้าย ใครจะไปเชิญแวะเที่ยวได้ ครับผมส่วนเราไปต่อ สามโมงสิบนาทีถึงแล้วบ้านสวนกาแฟสด มินิเค้กสิบบาท มากินมินิเค้กนะครับ ชิ้นละสิบบาท ไปดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ไปต่อ สามโมงสิบห้านาที ซื้อเค้กเสร็จแล้ว เดินทางกลับบ้าน ไปต่อ บ่ายสามโมงครึ่งถึงแล้วบ้านเราที่หนองตะพาน วันนี้เป็นคลิปเล็กๆนะครับ ไปกินข้าวกะเพราหมูกรอบ ร้านโชคดีตีน้อย แล้วก็เดินทางระยะทางไม่ไกลมากนะครับ ไปกับระยะทางรวม ห้าสิบ กิโลเมตร ขากลับยังได้แวะซื้อมินิเค้กกลับมาด้วยสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะไปไหนกันต่อ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม